สวัสดีครับ วันนี้เอาโทรศัพท์มาให้ ร้านโทรศัพท์ดูหน่อยครับ มีปัญหา โทรไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ครับ มันบอกว่า ไม่ได้ลงทะเบียน ไป ร้านนี้เลย
ทำไมมาแบบนั้นล่ะ
พี่ดูโทรศัพท์ให้หน่อยอะ
ไม่มาแบบนั้นล่ะ
มันโทรไม่ได้อะ
ทำไมต้องมาพร้อมกล้องแบบนั้นล่ะ
เอา
ฮะ
ทำคลิปมาให้เขาดูหน่อย
อ๋อ
มันโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้
อันนี้มีรหัสไหม
มัน ไหน
มีรหัสไหม
รหัสอะไร
จำรหัสหน้าจอได้ไหม
ไม่มี
เนี่ย
อ๋อ ทำไมมันเป็นบ่อยอย่างสองรอบแล้วอ่ะ
มันเป็นยังไง
อยู่ๆมันก็บอกไม่ได้ลงทะเบียนอ่ะ
อยู่ๆก็ไม่ได้ลงทะเบียน
ครับ สองรอบแล้วเนี่ย
ซิมเก่าหรือซิมใหม่
ก็ซิม
ของ ของนายเป็นซิมซื้อใหม่หรือว่าซิมเก่า
ซิมเก่า
นี่นายไปทำซิมใหม่เบอร์เดิมอย่าง
ไม่แน่ใจ
บางทีแถบตัวเก่าอ่ะมันอ่านสัญญาณไม่ค่อยดี
บอก
อืมเป็นได้นะ
นั่นแหละ ลองดูให้ผมหน่อย มันอยู่ๆมันก็เป็นเลย
จ้ะ
เป็นปุ๊บ บางทีมันหายมันก็หายมา ใช้ได้
อ่าฮะอ่าฮะ นายทำไหนอ๋อได้แล้วครับเนี่ย เพิ่มอีกเก้าร้อยเก้าสิบไหน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ติดฟิล์มกระจกแถมให้ก่อน
ใช่ซิมเก่าไหม
บางทีพวกแถบสัญญาณอ่ะมัน มันชอบเป็น
บอก
อืม นั่งก่อนไหนพี่ติดฟิล์มกระจกให้ก่อน นะคะ ร้อนมากเลยเนี่ย
อืม
มายังสัญญาณ ไม่ใช่ซิมมันถูกตัดสัญญาณนี่
นี่ตัดยังไง เมื่อวานก็ยังโทรอยู่
ลองปิดเปิดเครื่องดูก่อน แล้วก็อยู่
ลูกน้องไปไหนนี่
ลูกน้องร้านสองหยุดทีนี้ร้านนี้ก็ไปแทน
อ๋อ
ถ้าคนหนึ่งหยุดก็คนหนึ่ง
กี่ร้านแล้วเนี่ย
สี่ร้าน
สี่ร้าน ตรงไหนบ้างครับ
มีประพลชัยที่หนึ่ง
โอ้
บ้านกรวดสาม
บ้านกรวดสาม
จ้ะ
ตรงไหนอีกที่หนึ่ง บ้านกรวด
บ้านกรวดเหรอข้างเทศบาล
ครับ ตรงไหนอีก
ข้างทวีกิจ
อ๋อ ตรงเนี้ย
จ้ะ ประพลชัยก็อยู่ติด เซเว่นเลยหน้าบขสอ่ะ
อ๋อ
คู่กันเลยคู่กัน
ครับ
ร้อนมากเลย
ติดแอร์อะ
มันติดไม่ได้ดิ
นี่ไง
มันแคบ
ใส่กระจกเลยนี่
มันแคบเลยไหนใส่กระจกปั๊บแคบเลยนะ
บอ
อืมมันมันเดินยากเลยนะ มันแคบแต่ถ้าทางนู้นน่ะได้นะ
อืม
แต่ไม่ได้ <laughs> มันติดเสาไฟฟ้าไง อันตราย ร้อนจังเลย
ถ้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนซิมใหม่อ่ะ
ทำซิมใหม่เบอร์เดิมดู ทำซิมใหม่เบอร์เดิมได้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ลองปิดเปิดเครื่องอัปเดตดู
ทำซิมใหม่เบอร์เดิมเปลี่ยนค่ายก็ได้ใช่ไหม
อันนั้นย้ายค่าย
อ๋อย้ายค่าย
ย้ายค่ายต่างหากทำซิมใหม่เบอร์เดิมต่างหากย้ายค่ายต่างหาก ทำซิมใหม่เบอร์เดิมมันจะได้ตัวแถบซิมใหม่ไง
อ่า
แต่ว่าย้ายค่ายเราต้องไปติดต่อย้ายค่ายจากค่ายนี้เป็นค่ายนี้ข้ามค่าย
อ๋อ ได้ไหม
ซ่อนติ๊กติ๊ก
ผมงงมากเลยอยู่ๆมันก็หายอะ
แต่มันไม่อ่านซิมเลย
ฮะ
มันไม่อ่านซิมเลย
นี่
อืม เนี่ยเห็นไหมมันไม่อ่านซิม
อืมเป็นกับอะไร
เดี๋ยวพี่ลองใส่ซิมที่ดูก่อน
อืม
ถ้าใส่ซิมที่แล้วมันขึ้นแสดงว่า
เป็นกับซิม
แถบซิมเสีย ที่มันเป็นบ่อยพวกเนี้ย
อ๋อ
เมื่อกี้ถอด ใส่ใหม่แล้วนะ ถอดเข้าถอดออกใส่ใหม่แล้วนะ
อันนี้เปลี่ยนซิมครับ ใส่ซิมเจ้าของร้านเลย
<laughs> จะขึ้นไหม
ขึ้นไหม
รอแป๊บนึงอืม
ไม่ต้องปิดเครื่องก็ได้เหรอ
มันอัปเดตบูตเอง พอขึ้นใหม่ๆมันจะบูตเองได้
อ๋อ
สัญญาณมาแล้ว
มาไหม
อ่า
เออ
น่าจะเป็นที่แถบซิมใช่เนี่ย
เป็นกับตัวนี้ อืม
เนี่ยทำร้านคุณสวัยอะติดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เอาพี่ทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาแบ่งกันถ้าพี่ที่ทำของ ดี แท็ก
อ๋อ
ตรงนี้ทำ ดี แท็ก ตรงนั้นทำ เอ เอส ตรงนู้นทำ True
อ๋อ
เขาจะไอ้นี่
อ๋อไอร้านตรงนี้นะ
จ้ะร้านติดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
โอเคพี่
ทำซิมใหม่เบอร์เดิม
ครับ
แถบซิมบางทีตัวแถบมันไม่นี่ก็ได้
อืม
มันทำให้อ่านสัญญาณไม่ดีอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายได้
มาไหม แล้วเราเราสับเป็นเป็นไอ้ล็อกอีกซิมหนึ่งมาได้ไหม
มันเป็นที่ซิมเด้มันไม่ได้เป็นที่ช่องเด็ก
อ๋อ
เมื่อกี้พี่ใส่ช่องเดิมน่ะ
อืม
อ่าเห็นไหมปกติถ้ามันอ่านซิมมันต้องมูดเป็นกลมๆก่อนเนาะแล้วมันค่อยอ่านขึ้นอันนี้มันขึ้นเป็นขีดเฉยๆเลยมันไม่อ่าน
ครับ อ่า
เป็นที่ซิม เข้าไปดูที่ตั้งค่า
ไม่ไปเลย
ไปที่ตั้งค่า มันจะ การใช้ซิมเห็นไหมไม่มีซิม
อ่าไม่มีเลย
ใช่
อ๋อ
ทำซิมใหม่เบอร์เดิมแป๊บเดียว
ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับผม
ครับผมครับ
เป็นกับซิมนี่เอง ผมต้องเดินเลยครับงานนี้จอดรถไว้นู่นเลย นี่เขาให้มาทำร้านนี้ครับ คุณสวัยมือถือครับร้านนี้เลย <laughs> พอดีมาทำซิมใหม่เบอร์เดิมอะครับ
โอเคเข้ามาเลยค่ะ
มันใช้ไม่ได้
จ้ะเป็นเบอร์หน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับทำเรียบร้อยแล้ว ไม่นานครับแป๊บเดียว อ่าใช้ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง แค่นั้นแหละครับแล้วก็ทำให้ประมาณ ประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้ว หมดไปห้าสิบบาทครับ สำหรับโทรศัพท์ใครที่ มีปัญหานะครับใช้งานหรือโทรไม่ได้ก็ ลองเอามาเปลี่ยนซิมใหม่เบอร์เดิมนะครับ หมดห้าสิบบาทครับใช้งานได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับซื้อกับข้าวไปฝากทีมงานก่อนสวัสดีครับ